สวัสดีครับอยู่กับผมหาญ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับพามาชมทายาทเจ้าหมูทองครับ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มของลุงแต้วนะครับ อยู่ที่บ้านเขาดินใต้นะครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม แดงแจ๋แดงแจ๋ครับ เพศเมียทั้งคู่นะครับ ขวามือนี้ก็จะเกิดจากแม่วัวบามันแดงลูกผสมนะครับ แม่ติดโบ๊ทครับ ลูกก็ติดโบ๊ทเช่นกันครับ แดงเข้มครับสูงยาวเข่าดีครับ ขวบกว่าทั้งคู่ครับ ถ้าจะบีดวัวนี่นะครับ เราก็หาพ่อพันธุ์ ที่มีชื่อเรื่องเนื้อหนังนะครับ เอามาเสริมครับ เพื่อความลงตัวนะครับ สายมือนี้ก็จะเกิดจากแม่บรามันขาวนะครับลูกผสมครับ แม่นี่ก็ติดโบสเช่นกันนะครับ ลูกก็เลยออกมาแดงเหมือนพ่อนะครับ แม่เขาก็จะอยู่ในคอกทางนู้นนะครับ นี่ก็ลูกหมูทองเช่นกันครับ เพศเมียทั้งคู่ครับ โครงสร้างครับ นี่ทั้งคู่นี้ก็เกิดจากแม่วัวบามันขาวนะครับไม่ติดโบสครับ แม่วัวนี่ก็สำคัญเช่นกันนะครับเราก็ต้องเลือกแม่วัวที่ติดโบสนะครับ ลูกออกมาจะได้สวยๆนะครับ ฝั่งนี้เกิดจาก แม่วัวที่ติดโบสนะครับ ฝั่งนี้ไม่ติดโบสนะครับแม่วัวนะครับ ครับเดี๋ยวพาไปชม แม่วัวสาวนะครับที่ท้องกับ เจ้าสอนรามนะครับทายาท เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับ นี่ครับแม่วัวขาวนะครับ ท้องกับเจ้าสอนรามครับ ทายาท เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ ท้องประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ ถ้าคลอดเมื่อไหร่นะครับ จะถ่ายผลงาน ให้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ